ค่ะ นี่เลย วันนี้เรามาทำพิธีส่งมอบรถนะคะ Alphard นะคะ และก็แคมเปญดีๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะเขาเรียกว่ารถนางฟ้าดีกว่า เพราะมันมีปีกด้วยนะคะ
เออมี
ค่ะค่ะ เอ๊ะโทษนะคะ ตั้งแต่มาเนี่ย ได้ชมรถ Alphard แล้วหรือยังคะ เล่นแต่คันนั้นใช่ไหม ค่ะนะคะเอาละค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง AEY Auto Import ค่ะ วันนี้เรามาทำพิธีส่งมอบรถนะคะ Alphard นะคะ ผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัว พร้อมด้วยแคมเปญดีๆ ด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะคะ เอ๊ะพอบอกหน่อยสิเรามีแคมเปญอะไร คุณแม่รู้ไหมหรือว่าต้องน้องปิ้นซ์ น้องปิ้นซ์ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้ออะไรคะ
ซื้อ ซื้ออะไรล่ะทีนี้
ซื้อหนึ่งคัน
<laughs> ซื้อรถหนึ่งคันแถมสกูตเตอร์หนึ่งคันครับ
ค่ะค่ะนะคะก็
ใช่
อันนี้ก็วันนี้มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถตู้Alphardคะ
มันดูเหมาะสำหรับครอบครัวและทีนี้ครอบครัวก็เป็นคนตัวใหญ่ด้วยก็เลยคิดว่าน่าจะสะดวกสบายสำหรับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ครอบครัวดีครับ
ค่ะนะคะ ก็สำหรับเดินทางแล้วก็เตรียมที่จะไปเที่ยวปีใหม่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่า
<laughs> ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าช่วงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้
อ๋อค่ะนะคะ
<laughs> อันตราย
ก็ ช่วงนี้นะคะก็อย่างที่บอกแต่ว่าอย่างน้อยก็เอานะยังไงต้องได้เที่ยวบ้างแหละอ่ะฮะ
ครับใช่ใช่ใช่ นะ ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนนะคะค่ะ
ครับ
ก็อันนี้นะคะยินดีต้อนรับนะคะ ครอบครัวปอปาใช่ไหมคะคุณ
ใช่
ปอปลา
แม่
ค่ะ
ครับใช่
ค่ะ มีลูกกี่คนคะคุณแม่
สี่คนค่ะ
4 คนมีชื่ออะไรบ้าง
บอน
ปอน
ปิ้น
ปิ้น
ปูน
ปูน
ปันค่ะ
ปันนะคะ แล้วตัวเล็กชื่ออะไรคะ
มาคอควายเลยคินค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวจิ๊บก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นปิ๊ด <laughs> คุณเอ๋ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเต๋
เป็นปอปลานะครับ
<laughs> นะคะ ใช่วันนี้เราจะเป็นครอบครัวปอปากันนะคะค่ะ เอาละค่ะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะ แคมเปญของเรานะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ กับแคมเปญซื้อรถ 1 คัน
<laughs> แถมหนึ่ง
แถมรถฟรี อีก 1 คันเป็นรถชาร์จไฟบ้านนะคะ แล้วก็ ล้อแม็กด้วยนะคะ แม็กขอบ 19 นี่ค่ะ จะมีให้เลือก 3 ลายนะคะสำหรับแม็กนะคะ
สวยเลย
แม็กขอบ 19 ค่ะ พร้อมด้วยประกันภัยชั้น 1 ฟรีอีก 1 ปี และเรามีรถพร้อมรับได้ทันทีไม่ต้องรอรถนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือรถเราเป็นปี 2020 แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะว่าดู 20 แท้ดูยังไง และข้อสำคัญน้องปิ้นตอนนี้
ครับ
บริษัทพี่เนี่ย AEY Auto Import ของเราเนี่ยเราสามารถทำลิงก์จอหน้า
กับ
กับลิงก์กับทีวีหลังได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนนั่ง เช็คแล้วครับ
ฟรีด้วยค่ะนะคะค่ะแล้วก็ลูกค้าที่รับรถไปแล้วสำหรับรถปี
โอ้
2020 สามารถที่จะติดต่อกลับเข้ามานะคะเราติดตั้งให้ท่านฟรีย้อนหลังด้วยนะคะไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มอีก 2-3 หมื่นบาทนี่คือเขาเรียกว่าใช้ใจดูแลกัน
อืมดีเลยครับดีเลย ใช่
นะ
ดีเลยครับดูแลกันลูกค้า
ค่ะ นะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกขอพาชมนิดนึงเนาะ
ได้เลย
แล้วน้องปิ้นเดี๋ยวถามก่อนน้องปิ้นเนี่ยมาซื้อรถกับที่ AEY Auto Import ได้ยังไงคะ
ก็เห็นทางคุณแม่เขา
ค่ะ
ดูรถอยู่ทีนี้มันก็มีโฆษณามาทาง Facebook
อืม
ก็เลยกดเข้ามาดูครับแล้วพอดีเจอแคมเปญ
ค่ะ
ด้วยพอดีก็เลยตัดสินใจติดต่อมาครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่บวกกับเพื่อนที่เขาตามอยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าที่นี่มีโปรโมชั่นดีๆเยอะ
ค่ะ
บ่อยๆก็เลย ให้แม่มาดูเลยครับ
ค่ะนะคะแล้วก็จองเลย
ใช่
นะคะ
รวดเร็ว
รวดเร็วค่ะรวดเร็วแล้วก็มั่นใจได้นะคะเรามีรถพร้อมส่งมอบทันทีแล้วรถเราใหม่สดทุกคันไม่มีค้างสต็อกนะคะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเอกขออนุญาตแจ้งลูกค้าหลายๆท่านนิดนึงนะคะลูกค้าถ้าทางภาคเหนือเนาะ
<laughs> ครับ
ถ้าช่วงนี้ต้องมีการส่งมอบรถต้องขออภัยจริงๆนะคะที่เอกและทีมงานไม่สามารถเดินทางไปส่งมอบได้นะคะแต่เราจะให้รถเนี่ยใส่สไลด์ไปนะคะส่งให้ท่านโดยการฆ่าเชื้อนะคะฆ่าเชื้อตัวรถยนต์ให้อย่างเรียบร้อยและส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะแล้วเมื่อส่งถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะมีการให้ฝ่ายขายนะคะส่งเป็นวิดีโอการใช้งานไปแต่สัญญาค่ะว่าหลังจากที่ภาวะทุกอย่างในเรื่องของโควิดมันเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะเดี๋ยวเอกจะตามไปพบแน่นอนค่ะนะคะยังไงต้องขออภัยสำหรับ ลูกค้าทางภาคเหนือด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็เราขอพาชมก่อนแล้วช่วงนี้ที่เอกไม่ได้ที่พี่ไม่ค่อยได้ไปอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ที่ไม่ได้ออกไปส่งมอบก็เพราะว่าโชว์รูมฝั่งนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ
ชมรถ ครับ ครับเห็นกำลัง ก่อสร้างอยู่เลย
ใช่ต่อเติมค่ะต่อเติมเก็บความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องลุยในเรื่องของอู่สีเพิ่ม
แต่งเติม อืม
ด้านข้างนี้จะเป็นอู่สีนะคะซึ่งเราจะเป็น one stop service เลยนะคะที่มีครบทุกอย่างที่นี่เลย
อืม
แล้วมีบ้านพักให้ลูกค้าด้วยเอาซี
โอ้ยดีเลย <laughs> ดีเลย
อีก2 เดือน3 เดือนนะคะมีบ้านพักให้ลูกค้าด้วยลูกค้าต่างจังหวัดมานี่ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมเลยค่ะนอนกันที่นี่เลยใช่นะคะ
พักที่นี่เลยครับ
ใช่นะคะก็อันนี้ก็คือการบริการจากใจแล้วก็ช่วงนี้นะคะสำหรับโชว์รูมใหม่เนี่ยประตูด้านหน้าเรายังไม่ได้เปิด
ดีเลย อืมครับ
ให้ยังให้เข้าตรงประตูนู้นก่อนเนื่องจากว่ายังมีการเก็บงานด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะค่ะเอาละค่ะถ้าท่านใดอยากจะชม
เข้าด้านนู้นใช่ ครับ
รถอะไรคะที่นี่มีรถอะไรเยอะแยะไหม
รถ import นำเข้าจากต่างประเทศหลายรุ่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
มาติดต่อได้ที่นี่เลยเยอะ
ค่ะได้
บริการดีครับ
ดูโควิดแล้วหรือยัง
ยังเลยครับผม
อ้าวเหรอ
สนใจ Cayenne
อ๋อสนใจ Cayenne นะคะค่ะได้เลย เก็บตังค์ซื้อเอง ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณจิ๊บพาอธิบายเรื่องตัวรถนิดนึงเนาะแล้วก็ตอกย้ำแคมเปญดอกเบี้ย 1.99% ด้วยนะคะค่ะ เอาละค่ะพาชมรถนิดนึง
ค่ะ คันนี้เป็น Alphard SC Package นะคะ สีขาวค่ะ คันนี้ลูกค้าติดในส่วนของตัวชุดแต่ง Modellista มาเพิ่มนะคะ
สวยหล่อมาก
แล้วก็แคมเปญเราอย่างที่บอกค่ะเราแถมประกันภัยชั้น
พอมันแต่งออกมาแล้วมันหล่อเลยอ่ะ
1 แล้วก็ตัวแม็กขอบ 19 นะคะ มีให้เลือก 3 ลายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ สวย ๆ เลยคันนี้แม็กขอบ 19 นะคะ
แคมเปญนี้ถึงแค่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ภายในนะคะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สีดำนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เราเพิ่มในส่วนของตัว interface เชื่อมต่อตัวหน้าจอมาให้แล้ว
อะไรนะคะ
อันนี้ยัง
นะคะ
import
ประตูข้างไปดูด้านหลังนะคะ
ได้ค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆ วันนี้เริ่ม
ด้านหลังก็ภายในกว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับ
เอาลงมาตั้ง
ครอบครัวจริง ๆ เลยค่ะ
อาทิตย์หน้าก็ต้องเอาออกมาอีก
เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ
ใช่ มันเป็นสังคมไทยสังคมครอบครัวค่ะ
แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังลูกค้าติดในส่วนของตัวประตูท้ายเป็นตัวเปิดไฟฟ้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายในเรื่องของการเปิดปิดนะคะ ด้านหลังก็มีพื้นที่เก็บของได้กว้างมากนะคะ กรณีลูกค้าไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเก็บ
เริ่มต้นที่ 639 ตอนนี้จัดรายการ
ของด้านหลังได้สบายมากค่ะ
639ถึง 699
เดี๋ยวจิ๊บขอย้ำในส่วนของแคมเปญนิดนึงนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ซื้อรถ 1 คันแถมรถ 1 คันค่ะ ก็คือดอกเบี้ย 1.99%แล้วก็แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ของแถมเรามีให้ครบนะคะ ในเรื่องของตัวชุด ตัวแม็กด้วยนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าให้อีก 1 คันค่ะ
นี่ซื้อคันนี้เพราะขัดคนนี้หรือเปล่ามาดูนี่น่ารักน่ารัก
มารับรถครับ
มารับรถครับ3 เดือนแล้วแล้วได้รถเอาไปขี่เล่นในหมู่บ้านอีกต่างหากนะครับ น้องคิน
เพราะน้องคินตัวเองคุณยายเลยต้องตัดสินใจรวดเร็ว
ใช่ไหมคะเพื่อหลานเขาเรียกว่า ให้ของขวัญกับตัวเองในช่วงปีใหม่เนาะ แล้วก็เขาเรียกว่านอกจากให้กับตัวเองแล้วยังให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้เพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยไปกันเป็นครอบครัว สามารถเรียกรอยยิ้มกันภายในครอบครัวในรถหนึ่งคันได้ถ้าปกติแล้วเวลาเดินทางถ้าใครมีรถเก๋งเนาะถ้าแบบประมาณสัก6 คนก็ต้องไปสัก2 คันใช่ไหมคะคันนี้หัวเราะคันนู้นไม่ได้หัวเราะด้วยนะไม่ได้สนุกพร้อมกันค่ะวันนี้นะคะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวเพื่อท่องเที่ยวกันช่วงปีใหม่ ทักทายเรามาได้ค่ะแคมเปญดีๆสำหรับAlphardนะคะหรือ Vellfire ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,890,000 บาทนะคะสนใจยังไงทักมาสำหรับ Alphard SC และ Vellfire ZG เท่านั้นนะคะที่มีแคมเปญ ตามนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะจองรถอะไรก็ตามนะคะ จอง 1 คันนะคะ แถมรถฟรีอีก 1 คันคือสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เอาไว้ขี่เล่นในหมู่บ้านบอกเลยว่าแรงมาก 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลย ขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณแม่กับ ครอบครัวหน่อยค่ะ เชิญด้านนี้เลย
ครับ ตอนนี้แหละ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณแม่นะคะ แล้วก็น้องปิ้นนะคะ และครอบครัวปอปานะคะ <laughs> ค่ะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะนะคะก็ขอให้ทุกการเดินทางนะคะ มีแต่รอยยิ้มและความสุขกันเต็มคันรถด้วยนะคะค่ะเอาละค่ะ น้องปิ้นพอบอกหน่อยได้ไหมคะว่ากับการที่มาที่โชว์รูม AEY Auto เราเนี่ยการบริการเป็นไงบ้าง ขอแนะนำ AEY ได้ยังไง
เออบริ อ๋อบริการดีครับแล้วก็ เอ่อประชาประชาใช้
ประทับใจตั้งแต่การจอง
ค่ะ
จอง
การขายแล้วก็
ค่ะ
ของแถมค่ะ
ค่ะค่ะ
ของแถมสุดยอดเลย
แล้วงงใช่ไหมเห็นน้องปิ้นบอกว่าเอาลูกไปทำอะไร
ใช่ครับลูกมาทำอะไร
วันนี้รู้ยัง
ทำหมอน
ทำหมอน
นี่
หมอนใบเดียวในโลกเลยนะคะ
ค่ะ หมอนใบเดียวในโลกนะคะ ก็คือตัวใหญ่แค่ไหนปีกเอก็อบอุ้มได้หมดค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะนะคะก็งั้นอ่านสโลแกนให้ฟังหน่อยของบริษัทค่ะ
อ่านสโลแกนนิดนึง
เต็มที่ให้บริการ ประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ครับ
ค่ะนะคะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวท่านใดสนใจนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรานะคะกม.14
เย้
ใกล้แยกมีนบุรีนะคะแล้วก็เบอร์โทรค่ะ 025874666 หรือ 086 668 1999 นะคะก็สนใจยังไงทักทายมาได้นะคะจองแคมเปญนี้ สมมุติว่าจะออกรถเดือน 2 เดือน 1 เดือน 2 ก็ โอนจองกันมาได้ก่อนเลยนะคะล็อกแคมเปญไว้
ได้ค่ะล็อกแคมเปญไว้
หาล็อกแคมเปญไว้นะคะแต่ว่าถ้าจะไปเอาออกเดือน 3 อะไรอย่างนี้คงไม่ได้นะคะท่านใดสนใจยังไงก็รีบทักทายแล้วก็ข้อสำคัญของเราสามารถดาวต่ำได้ด้วยนะคะดาวได้เริ่มต้นที่ 15% 15% ก็เป็นเงินถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็ 400,000 กว่าแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ5ประมาณ 590,000 ประมาณนี้นะคะ 600,000 ตีไปอย่างนี้แล้วกันและถ้าท่านอยากผ่อนยาวๆนะคะผ่อนได้นานถึง 96 เดือนนั่นคือบอลลูนนั่นเองค่ะ มีบอลลูนด้วยนะคะหรือช่วงนี้ปิดมันปีใหม่แล้วนะคะกำลังจะต้องหาค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับหักลดหย่อนบริษัทภาษีก็สามารถซื้อเป็นจัดเป็น leasing ได้ไปหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายบริษัทได้นะคะก็สนใจยังไงทักทายมาได้ทุกแคมเปญเอเซกให้ได้ค่ะ
ดีครับ
ดีไหมคะคุณแม่
ค่ะดีค่ะ
บางทีซื้อรถเช้าออกเย็นก็ได้ค่ะพิเศษให้
ค่ะ ใช่ใช่ เยอะค่ะเยอะนะบางทีมาเช้าออกเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะเรามีสต็อกรถแน่นๆจุกๆเลยแน่นไหม่
ใช
เห็นฮะเยอะ
แน่นเนอะเยอะไหม ฝั่งนู้นเมื่อกี้ดูวะ
เร็วดูครับ
โอ้โหฝั่งนู้นก็แน่นนะคะงั้นเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มานี่พี่เอ๋บอกวิธีชาร์จไอ้นี้ให้ดู นี่มันจะมีสายชาร์จให้ชาร์จวันละ1 ชั่วโมงรถคุณพ่อคันนี้ของคุณพ่อ
คุณพ่อนี้
อ๋อ <laughs> นึกว่าคันนี้ของคุณพ่อเอาไว้ขี่เล่นในหมู่บ้านค่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะคะพี่
<laughs> นะคะเพราะว่าตั้งแต่อันนี้จะเป็นตัวชาร์จที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้ว
เปิดดอกไอ้กุญแจเปิด
อ่ะเดี๋ยวนะ ค่ะ
นี่มันเหมือนรถเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันแรงด้วยนะ
แรงใช่ไหม
แรงค่ะแรง ใช่ไหมฉิวเลยใช่ไหมมันปรับความแรงได้ด้วยเนี่ยค่ะ
ปรับ
ปรับตรงนี้ถ้าสมมติว่าเด็กเล่นนะคะเราก็ปรับความแรงหมุนหมุนไป
อืม
หมุนให้แรงน้อยลง นะคะอันนี้หมุนเนี่ยค่ะ
อันนั้นจะแรงสุด
อันนี้แรงสุดแต่ถ้าสมมุติว่าจะปรับความแรงน้อยลงก็หมุนตรงนี้พร้อมกับที่ชาร์จตรงนี้
เป็นสายเสียบ
ค่ะนะคะ
เหมือนเสียบชาร์จโทรศัพท์อะค่ะง่ายๆ
ใช่ เนี่ย วันละ1 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็วิ่งได้วิ่งได้เยอะนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
รับน้ำหนักได้ 125 กิโลค่ะ
25
อ่ะพาชมรถ Alphard เลยมาตื่นเต้นกับรถเล็ก <laughs> ค่ะ
Here we go.